ระวัง ระวัง อะไร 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 Who Isla? Who's Isla? โอ้เหรอ ได้ค้อนเหรอลูกเออจะไปตีหัวใครน่ะฮะจะไปตีหัวพี่คายเหรอ พูดไม่ฟัง โอ้ย เออ จะไปตีพี่คายเหรอ Love you ค่ะ Love you. What you watching? อะไร อะไร Who Isla?